เฮ้ย เบื่ออย่างเลยขี้เกียจมานั่งฟาร์มเองวะเบื่อไหมครับที่ต้องมานั่งเสียเวลาฟาร์มเกมเองโดยที่เราไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลย เช่น เรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปา ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปโดยแอปพลิเคชันดีๆอย่าง UgPhone แอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone คือแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่ช่วยให้มือถือเครื่องเดียวสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนโดยที่ไม่ต้องเปิดมือถือไว้ตลอดเวลา แม้จะปิดมือถือปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมยังสามารถฟาร์มให้เราได้ตลอดแบบไม่มีสะดุดแอปนี้เหมาะสุดๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อมหรือกังวลเรื่องการใช้เน็ตที่เปลือง UgPhone ช่วยได้หมดแค่ สิบ บาทต่อวันก็ฟาร์มเกมได้เต็มที่แล้ว และถ้าอยากได้ประสบการณ์ที่ดีกว่า ผมขอแนะนำแพ็กเกจ เอ็ม วี พี ซึ่งมีสเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นถึง สาม เท่า ใช้ดีกว่า สบายกว่า เหมาะกับคนที่ต้องการความไหลลื่นในการฟาร์มแบบไม่มีสะดุด สนใจดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆ ผ่านใต้ลิงก์คลิปนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด blue ยี่สิบสอง เพื่อรับเพชร สี่ร้อยแปดสิบแปด เม็ด แล้วรอช้าอะไร โหลดเลยตอนนี้
ก็อัปเดตมานานแล้วนะทุกคนตั้งแต่วันที่ เจ็ด นะครับผมแต่มันมีในส่วนของอัปเดตของ verse piece เข้ามาก่อนก็เลยทำอัปเดต verse piece นะ มันดูเป็นเหมือนอัปเดตใหญ่นะครับผมแต่จริงๆก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากอะมันก็เพิ่มแค่สุคุนะ ซึ่ง Second Piece ก็เพิ่มในส่วนของดาบแล้วก็ระบบ raid ใหม่มานะอ่ะอย่างแรกเลยทุกคนจะเป็นในส่วนของอาวุธใหม่ True Excalibur นะครับผมอาวุธระดับตำนานถุยลิ้นไปเลยเนี่ย ตลอดเลยเวลาเปิดคลิป อาวุธระดับตำนานครับที่ต้องใช้ค่า Word Tree อ่านถูกวะผมขอเรียกว่าค่า Word แล้วกันนะ เพื่อดึงออกมานะครับผมวิธีการได้รับครับทุกคนเราต้องใช้ในส่วนของ Holy Accent เพื่อเพิ่มค่า Word นะครับผมเมื่อค่า Word เมื่อเมื่อเชื่อว่าค่า Word เพียงพอเนี่ยให้ลองดึงดาบ Excalibur ออกมานะครับผมหากดึงไม่สำเร็จค่า Word ตัวนี้จะลดลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราไปอธิบายในเกมนะว่ามันเป็นยังไงนะครับผมต่อมาครับจะเป็นในส่วนของระบบ raid ใหม่นะทุกคน World Raid System ครับ Forest of Judgment dungeon ใหม่ในระบบ raid โลกจะเกิดตามเวลาจริงนะครับผมทุกๆ สามสิบ นาทีนะ ทุกๆ สามสิบ นาทีเนี่ยมันจะมี raid ที่เกิดขึ้นมาในเกาะของเกาะที่มีอลิซาเบธเกิดอะผมก็จำชื่อเกาะไม่ได้เหมือนกัน ถุยไม่ได้เหมือนกันเอาอีกแล้วลินโกจำนวนผู้เล่นสูงสุดนะครับผมต่อการลงดันหนึ่ง raid นะทุกคนสามารถลงได้ แปด คน ซึ่งแนะนำให้ลงคนเดียวเพราะว่าลงคนเดียวเลือดบอสมันจะน้อยกว่าถ้าเราลงเยอะเนี่ยเลือดบอสมันก็จะเยอะนะครับผมแล้วก็artifact ใหม่ครับทุกคน drop จากบอสที่อยู่ใน dungeon เลยนะอวารอนนะแล้วก็จะเป็นในส่วนของโกคู Ultra Instinct ครับเพิ่มความแรงของ damage แล้วก็เพิ่ม passive ใหม่ครับมีโอกาส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ที่จะไม่เสียค่าเคนดอชอ๋ออันนี้มันจะสามารถใช้ได้เมื่อเราเปิดฮาคิสังเกตเท่านั้นนะครับผมมีโอกาส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ที่จะไม่เสียค่าฮาคิแล้วก็มีโค้ดใหม่ครับ small update again แล้วก็นั่นแหละครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันครับว่า อะไรยังไงอ่ะเดี๋ยวเราพามาดูวิธีการได้ดาบ True Excalibur นะทุกคนมันจะอยู่ในส่วนของเกาะลง raid อยู่ตรงนี้นะครับผมเราไม่สามารถที่จะดึงได้นะทุกคนเพราะว่าค่า word ของเราเนี่ยมันอยู่ที่ศูนย์เราต้องเพิ่มค่า word นะครับผมไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้นะเอ่อตอนนี้ยังไม่มี dungeon ต้องรออีกประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูใน dungeon ทีหลังเมื่อเราลง dungeon แล้วตีบอสเนี่ยทุกคนมันจะ drop มีโอกาส drop สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นเจ้าตัว Holy Extension อะไรตัวนี้นะครับทุกคนซึ่งเจ้า Holy ตัวนี้นะ มันจะเพิ่มค่าค่าความคู่ควรอะค่า word อะครั้งละห้าต่อหนึ่งอันนะครับผมถ้าเราอยากให้มันการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเราต้องใช้ทั้งหมด ห้าสิบ อัน สมมติผมใช้ Holy ไปประมาณ สิบ อันเนี่ยผมจะมีค่าความคู่ควรอยู่ประมาณ ห้าสิบ นะครับผมแล้วเราลองดึงเนี่ยทุกคนแล้วมันไม่สามารถที่จะดึงได้เนี่ยมันก็จะลบไปห้านะครับผมเดี๋ยวผมลองใช้ให้ดูแล้วกันสักประมาณสิบอันเนาะ อาจจะไม่เข้าใจนะครับผมอันนี้เราได้มา ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดิ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นับเป็นอย่างนี้นะครับผมแล้วผมลองดึงเจ้าดาบตัวนี้ดูครับ ฮึบ เนี่ยมันก็จะลบค่าคู่ควรของเราไปประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมันไม่มีโอกาสที่จะได้นะทุกคนก็แนะนำให้เปอร์เซ็นต์มันเยอะๆอันนี้ผมมีอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเอ้ยไม่ใช่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมมีอยู่ประมาณ ยี่สิบ อันน่ะก็ลงไปเยอะอยู่นะครับผมก็กดใช้ให้หมดเลยนะเราน่าจะได้เลยครับอันนี้ผมอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนเพราะเราหายไป ห้าเปอร์เซ็นต์ กด ฮึบ เรียบร้อยครับเราได้ดาบ Excalibur มาแล้วนะอยู่ไหนเอ่ย ขออนุญาตกดใช้อัปเดตนี้เขาไม่แจกในส่วนของไอ้นี่แล้วอ่ะทุกคนอุ้ยอยู่ในระดับสีม่วงเองเออโอ้ย มันพอดี คือมันอยู่ในระดับเดียวกับเทพเงาเลยอ่ะอุ้ยวน อืม True Excalibur ครับแล้วเราก็จะได้ในส่วนของ title มาด้วยนะเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของ title อยู่ไหนว่าอยู่ไหนว่า title Inventory นี่ทุกคน King of Knight of the Holy นะครับผมใครที่ไม่มี title เท่ๆก็ใส่ title อันนี้นะแต่ผมมี The Monarch of Shadow อยู่แล้วมันค่อนข้างที่จะเท่ว่ามันมีมงกุฎก็ทุกคนแต่ มันก็เอาเรื่องอยู่นะ True Excalibur อะดูดิ เฮ้ยไม่มีเสียงเออ เดี๋ยวนะเฮ้ยไม่มีเสียงเอฟเฟกต์ <laughs> เฮ้ยตอนสวิงไม่มีเสียงเอฟเฟกต์ครับปะเดี๋ยวเราไปดูการลง raid กันนะครับผมว่าบอสมันจะยากแค่ไหนนะอ่ะนี่ทุกคน raid ก็เกิดแล้วนะครับผมย้ำอีกรอบเกิดทุกๆสามสิบนาทีนะเราสามารถที่จะลงได้เรื่อยๆจนกว่าเวลามันจะหมดนี่เห็นว่าข้างบนมันจะมีสี่นาทีนะครับผมเราก็จะสามารถถ้าถ้าคนตีไวๆนะมันจะลงได้ประมาณสี่รอบเออถ้าคนตีไวๆนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูเลยเดี๋ยวรอมันนับถอยหลังคือ
ถามว่าดาบมันได้ยากไหม ก็ไม่ได้ยากนะครับผมไม่ได้ยากเพราะว่ามันสามารถที่จะลง raid ได้เยอะ เยอะพอสมควรเลยอะถึงมันจะมาทุกๆ สามสิบ นาทีก็เถอะ แล้วโอกาส drop มันเนี่ยแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับ เอ้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์สิ นี่กด Ready ผมก็ใช้ในส่วนของเงาเลย เงาเดี๋ยวนี้เก่งแล้วนะทุกคนหลังจากอัปเดตมาเงาค่อนข้างที่จะเฟี้ยวฟ้าวอยู่นะครับผม แต่อย่าไปอยู่ใกล้มันเลยนะ เพราะว่าตอนที่มัน Excalibur เนี่ยค่อนข้างที่จะ damage แรงมากครับ ก็ใช้ดาบ spam skill ใครที่มีดาบไกลๆนะ ผมเป็นจูฮาบายก็จะไอ้นี่หน่อย นี่ทุกคนขนาดอยู่ไกลครับ damage ยังเยอะอยู่เลยอะเลือดอยู่ที่หนึ่งร้อยล้านนะ อืม อ่า ก็จะมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ไม่ได้นะครับผม ผมก็จะกดจงตื่น จงตื่นนี่ผมจงตื่นมาประมาณ ยี่สิบสามสิบ รอบแล้วไม่ยังไม่ตื่นให้ผมเลย แล้วเราก็ออกเลยนะครับผมออกจากเซิร์ฟเวอร์นะ แล้วก็ในเซิร์ฟเวอร์เนี่ยต้องไม่มีใครอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะทุกคน อ่า จะเข้าเซิร์ฟเวอร์เพื่อนก็ได้ โอเค เราก็กดเข้าไปเฮ้บนี่ แล้วเราก็กดเข้าได้อีก อ่า ยิ่งลงไว้เท่าไหร่ครับ ก็สามารถเข้าได้อีกหลายรอบมากขึ้นเท่านั้นนะ ก็สำหรับใครที่คิดว่า อุ๊ย ดาบแม่งหายากว่ะพี่ โอกาส drop แม่งไม่มีเลย จริงๆ อย่าคิดอย่างนั้นนะครับ ผมใช้สักประมาณวันหนึ่งก็น่าจะได้แล้วแหละ <laughs> หรือถ้าเป็นคนโชคดีนะครับผมใช้หินไอ้เจ้า holy สักประมาณ สิบ ก้อน แล้วมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม แล้วเราลองดึงดูปุ๊บ แล้วเราได้เนี่ย ก็ถือว่าโชคดีมากแล้วนะครับ อ่ะ นี่ก็คือวิธีการลง dungeon ใหม่ครับ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ skill กันดีกว่า เมื่อกี้ก็รี stat มาได้ stat แค่ดีไว้เองอะ miracle ออกแบบยากยาก คือแบบไม่มีโอกาสออกเลยมั้ง แอดมินเขาก็ไม่แจกหิน miracle เดี๋ยวเรามารีในส่วนของ stat ดาบกันก่อน อุ๊ย เกือบ รีทิ้งแล้วไหมล่ะ เราใส่ Excalibur ก่อน เอา stat เอ่อสัก damage ตันไหม ส่วน cooldown ก็ช่างมัน เพราะว่ายังไงก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว โอเค กดไปฮึบ โอเค ไม่โอเค เอ้ย เมื่อกี้ก็โอเคอยู่นะ แต่ผมโลภไง อ่ะ อย่างนี้ก็ได้นะครับผม Critical Damage ป่ะ เราไปดู skill กัน คลิปที่แล้วเรารีวิว Dio Delta ไปใช่ไหมทุกคน แล้วมีคนบอกว่าผมตี dummy ผิดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมลืมนะ อ่า skill การโจมตีแบบปกติครับ โอ้เก้าหมื่นนะทุกคนฮิตละเก้าหมื่นนี่ครับผมเก้าหมื่นสี่ว้าว มีทั้งหมดสี่ฮิตนะ อู้แปดแสนว่ะสี่ฮิตแปดแสนเมื่อกี้ติด critical damage อยู่ประมาณแสนกว่าอ่า skill ตัวแรกครับตัว Z สามล้านแปดนะทุกคนก็โอเคกลางๆนะแต่ โอ้ cooldown รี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 ไวมากเลยอะแต่ skill มัน <laughs> มันมันไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่ มันเป็น skill พุ่งเข้าไปนะครับผมตัว X นะ โอ้ย I am the storm ชัดๆทุกคน damage สิบสามล้าน damage เลยเหรออุ้ย ไม่สิบสามล้านสี่ล้านนี่คีโม ว้าวเฮ้ย skill นี้โอเคอยู่นะครับผม cooldown ไวมากนะ ถ้าเทียบกับ skill ตัว Z ผมว่า X ดีกว่า skill ตัว C ครับ โอ้ย ปล่อยลำแสงหกล้านเจ็ดว่ะ ว้าว เกกูดอยู่นะ ผมว่าค่อนข้างที่จะโอเคอยู่เพราะว่า cooldown มันไว แล้วก็ skill แล้วก็ skill สุดท้ายท้ายสุดครับ Excalibur โว้วสามสิบสองล้าน damage ทุกคน Exclusive Cyber ว้าว แต่ cooldown เอ่อนานนิดนึงนะครับ ตัว V อีกรอบนึงครับทุกคน โอ้ มี global cooldown ด้วยว่ะ เห็นปะข้างบนเมื่อกี้ เก้า วินาทีครับ เราไม่สามารถที่จะใช้ได้รัวๆเออ อุ้ย cooldown นานกว่าที่คิดนะเนี่ย ผมว่านึกว่าแถบหลอดข้างล่างมันจะหมด คือทั้ง Verse Piece แล้วก็ Second Piece เนี่ย เวลาหลอดข้างล่างมันหมดแถบใช่ไหมทุกคน เราไม่สามารถที่จะกด skill ได้ต่ออีกเว้ย เราต้องรออีกสักประมาณ ห้า ห้า วิ สอง วิ สาม วิ อย่างเงี้ย ถึงจะสามารถกดใช้ได้อีกรอบนึงอะ่ะ ไม่รู้ว่าทำไมนะครับผม ไซเบอร์ ว้าว สิบห้า ล้าน damage อันนี้เพราะว่าไม่ติด critical หรือเปล่า แต่ถ้าได้ buff Miracle มาน่าจะเป็นอีกหนึ่งดาบที่เก่งนะครับผมสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะทุกคนก็ไปลงกับเพื่อนที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ก็ได้นะครับผมแล้วก็เอาดาบเจ้าตัวนี้เป็นดาบแรกของเราก็ได้นะ เพราะดาบมันค่อนข้างที่จะ โอ พี อยู่พอสมควรอ่ะคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับผมไม่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณด้วยดูครับเจอกันครับคลิปนี้ผมขอสักร้อยหนึ่งได้ไหมทุกคนร้อยไลค์อะแต่ ไม่มีอะไรมาแจกนะ เพราะว่าไม่ได้ฟาร์มเลยคือเล่นหลายเกมมากทุกคน Xeno Piece ผมก็เล่นอยู่นะ Second Piece ก็เล่นอยู่นะครับผม Verse Piece แล้วก็มี Universe Piece โอ้โหหลาย piece มากๆเลย อัพคลิปแทบไม่ทันนะครับผมอ่ะเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย